ออสเตรเลีย
อ่าสวัสดีครับผมบกวิเชษฐ์จากนิสานนักเลงรถภาคเหนือนะครับตอนนี้ผมอยู่บน พื้นที่ทุ่งแสลงหลวงครับจังหวัดเพชรบูรณ์นี่ครับ นี่วันนี้ผมจะแนะนำให้ท่านรู้จัก ท่านหนึ่งนะครับ อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับวันนี้เขามาแคมปิ้งกัน
สวัสดีครับ
เอ่อคุณวินยู
อยู่ครับ
อ่าคุณวินยูแนะนำหน่อยครับผมโอ้นี่รถแคมปิ้งเลยใช่ไหมครับ
ครับทำไว้เพื่อการท่องเที่ยวโดยเฉพาะ
เต็นท์รูปแบบนี้เป็นเป็นเขาเรียกเต็นท์อะไรครับคุณวินยู
เป็น hardtop ครับเป็น hardtop
hardtop อ่ะคุณวินยูลอง present หน่อยครับมันเป็นยังไงฮะ
ครับ เอ่อก็คือจะเป็นหลังคาทำด้วยไฟเบอร์นะครับแล้วก็ตัวผนังก็จะเป็นผ้าใบเต็นท์เนี่ยฮะแล้วก็วิธีการก็คือหมุนมันจะยกขึ้น
ครับ ครับ ครับ
ข้อดีตัวนี้คือเวลาเราใส่แล้วมันจะเหมือน เหมือนเราใส่กล่องใส่ของธรรมดา ซึ่งซึ่งมันจะดูไม่เหมือนเราแบกสัมภาระอะไรครับผม
อ่า พูดง่ายๆถ้าถ้าประกบมันมามันก็เหมือนไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะกล่องที่เป็น
ก็เหมือนกล่องทูเล่
ทุเล่นะครับใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ลักษณะคล้ายๆกันครับ
อืม ชุดนี้นี่แพงไหมครับประมาณเท่าไหร่ครับ
เออตอนนั้นผมซื้อมาประมาณห้าหมื่นกว่าบาท
ครับแล้วทุกวันนี้มีจำหน่ายไหมฮะ
ทุกวันนี้มีจำหน่ายไหมรุ่นนี้รู้สึกจะไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมใช่เพราะว่าตอนนั้นสั่งมาเพราะอยากได้ก็สั่งมา
อ๋อนี่นะครับ
ครับ แต่ว่าตอนหลังจะมีเป็นรุ่นใหม่ซึ่งคล้ายๆกัน
อ่ะ ครับ
มีลักษณะคล้ายๆกันมี
ครับ
ฮะ
แล้ว ส่วนนี้เราเรียกว่าอะไรฮะนี่
ส่วนนี้เขาเรียกว่าเป็นม่านข้างครับ awning นะครับก็คือรุ่นนี้เขาจะเรียกว่า Fox Fox awning ก็คือว่ามันจะกางได้สองร้อยเจ็ดสิบองศารอบตัวรถนะครับก็คือ กางออกด้านข้างนี้จนไปถึงด้านหลัง นะครับสองร้อยเจ็ดสิบนะครับว่าเราสามารถใช้พื้นที่ได้เต็มที่
อ่า
นะครับ
อ่าเห็นบอกว่าเสร็จแล้วก็เราสามารถที่จะเชื่อมเป็นห้องนอนได้เหรอฮะ
ครับถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นตัวนี้ครับที่ที่สามารถทำมีห้องทำเป็นห้องนอนได้นะครับก็คือจะมีตีนตุ๊กแกเพื่อมาติดเป็นชุดเสริมที่มันจะทำเป็นห้องนอนได้
อ่าตัวไหนครับ อ๋อนี่ อ่าพูดได้ง่ายตอนนี้เราสามารถที่จะทำเป็นห้องได้รอบเลยใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับก็จะเป็นชุดชุดห้องของเขา
แล้วก็มีประตูเข้า
ใช่ครับก็เป็นประตูเข้าเป็นเต็นท์อีกชุดหนึ่งนะครับเผื่อคนมาเยอะแล้วก็นอนข้างล่างได้
ครับ ครับ
ครับ
โอ้นี่ รถคันนี้ก็ทำมาเพื่อไว้แคมปิ้งเลยใช่ไหมครับ
ครับ
สไตล์มีอะไรบ้างครับในรถคันนี้
ตัวนี้ก็จะเป็นระบบไฟนะครับระบบไฟก็ สามารถชาร์จจากโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับเข้ามาที่แบตเตอรี่ลูกนี้นะครับแล้วก็มีระบบอินเวอร์เตอร์ เราสามารถแปลงเป็นไฟบ้านได้นะครับนี่สังเกตดูว่าตอนนี้อินเวอร์เตอร์เออตัวชาร์จก็ทำงานอยู่
ครับ
นะครับ อินเวอร์เตอร์อยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เก็บชุดเอ่อทำอาหาร นะครับ
โทษครับทำเองหรือว่าอันนี้มีขายครับอันนี้
ทำเองครับ
อันนี้ทำเอง
ทำทำเองกับเพื่อนๆเนี่ยครับช่วยๆกันทำ
แล้วถ้าเขาบอกให้ทำอย่างนี้ให้สักชุดได้ไหมครับ
ครับ <laughs> กลัวกลัวไม่สวยเดี๋ยวไม่ถูกใจคนทำทำเองได้ครับแนะนำแนะนำคุยกันได้ไม่เป็นไร
อ่า อ่า
นี่เป็นระบบน้ำนะครับระบบน้ำเราก็มีแท้งน้ำ
ครับ
นะครับเติมน้ำแล้วก็สามารถเราสามารถอาบน้ำที่นี่ได้นะฮะก็คือแต่นี่เราไม่ได้กางเต็นท์ห้องน้ำก็คือล้างจานอะไรเราใช้น้ำตรงนี้ได้อยู่ได้สองสามวัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้จะเป็นพวก อุปกรณ์กระจุกกระจิกนะครับช้อนเชิญเครื่องปรุง นะฮะ
นี่ก็เรียกว่า เต็มรูปแบบเลย
ครับอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์
กู้ภัยฉุกเฉิน
ฉุกเฉินนะครับกู้ภัยปั๊มลมที่ปะยาง เชือกลากนะครับอุปกรณ์พวกนี้ส่วนตัวนี้ก็เป็นที่เก็บของทั่วไปคือเป็นช่องทะลุเข้าไปด้านใน
อ่าเหน็บ ไฮลิฟแจ็ค
นะครับ
นี่ขออีกทีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
Farm Jack ครับอ๋อตัว
ไอ้ไอ้เต็นท์เนี่ย
hard top เต็นท์ hard top
hard top เต็นท์น่ะ
hard top เต็นท์ครับครับผม ซึ่งเป็นลักษณะหลังคาแข็งนะครับซึ่งจะไม่เหมือนกับ rooftop rooftop จะเป็นหลังคาผ้าใบ
ครับ
ครับมันจะเรียกว่า hard top มันก็จะมีอยู่สองแบบที่เป็น shell เต็นท์ก็คือจะขึ้นเป็นสามเหลี่ยม กับตัวนี้จะคือ pop up ขึ้นไปก็คือของผมจะเป็นรุ่นที่มือหมุนนะครับใช้มือหมุนบริเวณนี้ หมุนขึ้นหมุนขึ้นไปด้านบนนะ
อ๋อ ก็คือเราไม่ต้องยุ่งเรื่องกลางเรื่องอะไรเท่าไหร่ ก็มีก็มีเหน็บ
ใช่ครับก็คือ ใช่ก็คือเก็บ
อันสุดท้ายแค่นั้น
ใช่ก็เก็บเก็บเข้าไปแค่นั้นครับ
ทางทางเข้า นะฮะ ใช้มือหมุนเข้าไปก็จบเลย
ใช่ครับ
ม่านนะครับ อันนี้ก็กัน ช่องข้างในที่เปิดได้กับปิดได้
เปิดได้ครับเปิดได้ปกติก็ปิดนะ
ถ้ามีฝนเราก็เราก็ปิดนะครับ
ถ้าฝนหนักๆก็เราก็ปิดนี่ลงก็นอนได้เหมือนกันนะ
ครับ เราตามคุณวินยูไปดู คุณวินยูแล้วอีกเต็นท์หนึ่งนะครับ
อันนี้เต็นท์หนึ่งเป็นของคุณบอลครับจากหนองบัว
ครับผม
อ่า
อันนี้ก็เป็นทีมเพื่อนๆกันอันนี้แต่ตัวนี้เขาทำทำทีหลังผมจะสวยกว่า
นี่เป็น
ตัวตู้ทำสวยทีหลัง
อลูมิเนียมเหมือนกันอลูมิเนียม
ครับ
เป็นอลูมิเนียมครับพ่นสีดำ นี่ก็ ทำกันหลังบ้านเหมือนกันเนี่ยแหละครับทำกันเองครับ
แล้วเต็นท์นะฮะ
เดี๋ยวให้คุณบอลมานำเสนอดีกว่าเพราะตัวนี้เป็นรุ่นใหม่ครับมีช่อง
อ่ะคุณบอลมาอ่า
ช่องด้านบน ครับ
คุณบอลจำหน่ายด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า โอเค ยังไง present เลยครับ คุณบอล ราคาเท่าไหร่
ตัวนี้เป็นเต็นท์เขาเรียกอ่าอะไรนะ
rooftop rooftop เต็นท์
roof rooftop เต็นท์เนาะ
ครับ
ตัวที่เราเห็นกันทั่วไปแต่ตัวของเราจะแตกต่างกันที่อ่า ของเราจะมี อ่า สามารถเปิดหลังคาได้ครับ
เปิดหลังคาได้
ใช่ครับ
ยัง
ยืนถ่ายจะมีวิวด้านบนได้
อ่ะ ยังไงอ่ะ ไม่เข้าใจ
มันจะมีช่องเลยครับ
อ๋
มีซันรูฟ
อ่าครับ
ใช่ครับเหมือน
อสำ
เป็น
ซันรูฟ
สำหรับ
sky view
อ่าเหมือนซันรูฟ
ใช่ครับ
ใช่ครับเหมือนเหมือนเราอยากถ่ายรูปมุมสูง
อ้าวแล้วแล้วไอ้มันมันมันต้องติดไอ้เขาเรียกอะไรอ่ะ flysheet เนี่ย
ไฟชีต
flysheet ก็ดึงออกครับยกออก
เรายกยกขึ้นได้เลยครับ
ยกออกได้
ก็คือเรา flysheet ออก
ใช่ครับเพราะตัวด้านหน้าตัวนี้จะเป็นอ่าลักษณะพลาสติกกดแล้วก็หลุดออกแล้วก็ยกขึ้นได้เลย
ครับแล้วก็เปิด
โอเค ก็แสดงว่ามันเพิ่มเติมมาจากของของเดิมที่เมื่อ
เดิม
ใช่ครับ
ก่อนนี้ไม่มีตัวตัวนี้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าเราเราปิดน้ำก็ไม่เข้า
ครับ
ไม่เข้าเราก็นอนปกติไม่มีอะไร
ถูกไหมฮะ นอนปกติแต่นี้คือเหมาะสำหรับคนที่จะนอนดูดาว
ครับสองคือบางทีเราจะยืนถ่ายรูปไม่อยากเบียดวิวใครเราก็เปิดข้างบนเราถ่ายเลยรอบรถ
หน้า
วัสดุมันก็จะเหมือนเหมือนกัน
อ๋อเออเออใช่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 
กับทุกๆยี่ห้อแหละผมผม ใช้มาหลายตัวแล้วผ้าก็จะเหมือนเหมือนกัน
อ่านี่ก็เป็น
ถ้าถ้าจะต่างกันก็พวกรายละเอียดครับพวกเหล็กมีเนียมการมีจุกมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆครับตัวนี้จะมีครบหมดเพราะตัวนี้เป็นสเปค
วัสดุ ครับ อ่ะเซตนี้กี่บาทครับ
ตัวนี้ตอนนี้ขายอยู่ที่สองหมื่นแปดพร้อมห้อง
สองหมื่นแปดพร้อมห้องนี้นะ
ใช่ครับ <laughs> ขายขายเอาฮาครับไม่ได้เอาไม่ได้เอารวย
ราคาแรงมาก เดี๋ยวสองหมื่นแปดนี่ผมได้อะไรบ้าง ได้อันนี้หนึ่งอัน
ได้ตัวนี้แล้วก็พร้อมห้องด้านล่าง
แล้วก็พร้อมห้องด้านล่าง
ใช่ครับห้องด้านล่างมีพื้นนะครับ
อ่า มีพื้นห้องด้านล่างที่มีซิปมีอะไรนะฮะ
ใช่ครับ
มีพื้น
ใช่
แล้วแล้วเชื่อมตรงนี้ไหมห้องด้านล่างอ่าโอเคเชื่อมก็พูดง่ายๆ
ใช่ครับ เชื่อมเชื่อมใช่ครับ
อ่าเป็นเป็นอีกห้องหนึ่งเลย
ด้านล่างได้ด้วย
ใช่ครับ
สองหมื่นแปด
แต่ถ้ามามากับแม่บ้านเนี่ยขาดไม่ได้ด้านล่าง่
อา ถ้าสนใจเขาติดต่อคุณอะไรนะฮะ
บอลครับ
อ่าบอลเบอร์อะไรครับ
ครับเบอร์โทรศูนย์แปดหกครับ
ครับ
สองสองสี่เก้าหนึ่งเก้าแปดครับ
อ่า โอเค นี่นะครับ ชมหน้า แล้วถ้าอันนี้ ผมจะเรียกอะไรเนี่ย ผมก็ชอบที่ลืมอีกแล้วเนี่ย
ฟอกออนนิ่งครับ
อ่า Fog Awning นะ ห้องอเนกประสงค์ ใช่ไหมฮะ
ฮะ
อีกห้องหนึ่ง นะครับ อันนี้ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ถ้าถ้าเฉพาะตัวฟอกไม่รวมห้องมันอยู่ที่หมื่นสองครับ
หนึ่งสอง
หมื่นสอง
ถ้ารวมห้องด้วยน่าจะอยู่ที่ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่น
ครับ
เพราะห้องเป็นชิ้นใหญ่มาก
ใช่ใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่มากครับ
ชายผ้าเยอะกว่าเต็นท์ <laughs> เป็นเป็นผ้าเดียวกับเต็นท์
ถ้าเราตรงนี้มันจะทึบไหมฮะ หรือว่ามีซิปมีหน้าต่างเป็นซิป
เออมีหน้าต่าง ใช่ครับมีหน้าต่างมี
มีมีประตูหกด้านเลยครับ
โอเคโอเค
ประตู
เข้าใจละ
เราสามารถแยกแยกเป็นสองชิ้นได้
ครับ อ่ะ เรามาดูวัสดุเนื้อผ้านะครับ นี่ครับ ก็เรียกว่า โอ้โห หนาเลยนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรผ้าถักทอใช่ไหมฮะ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์
กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช่ครับรู้สึกสองแปดศูนย์ดีมั้งครับชื่อรุ่นมัน
จะมีพลาสติกเคลือบอยู่ด้านใน
อันนี้ก็เป็นตัวรูดออกมา อันนี้มาพร้อมสมอใช่ไหมครับ
ครับผม
สมอนี้ก็ใช้ค้อนตอกเข้าไปได้ มีหมุดเหล็ก นี่ครับ บันไดก็มาอย่างหนาเลย เอาเราไปดูตรงนี้ อึ๊บ บันไดนี่มาแบบกลมแข็งแรง อ่ะรูดซิปตรงไหนวะ นี่ลูกยังนอนอยู่นะ ที่ผมบอกนะข้างบนนี่ครับ เป็น ซันรูฟนะ เอาไว้ชมดาว เปิดซิปมานะครับ ไม่กวนเด็กดีกว่า วัสดุนะฮะ
จีน
คือมีราคามาก
ผมขอแนะนำนะครับ หนังสือขั้นตอนขับรถยนต์ไปเสียมราฐหรือเสียมเรียบประเทศกัมพูชาด้วยตนเองนะครับ หนังสือเล่มนี้จำหน่ายราคา สี่สิบ บาท นะครับ จะบอกขั้นตอนการขับรถยนต์ว่าต้องทำยังไงนะครับการข้ามด่านนะครับไม่ต้องมีไกด์ครับไม่ต้องมีทัวร์ครับเดินเรื่องเอกสารข้ามแดนด้วยตนเองและขับไปด้วยตนเองนะครับไม่ต้องมีใครดำเนินเรื่องเอกสารให้เราทั้งนั้นนะครับการเดินทางครั้งนี้ของผมนะครับบอกขั้นตอนการข้ามแดน ผมออกทางช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับเข้ามาด่านโอเสม็ดวิ่งตรงมาประมาณร้อยโลนะครับทางเรียบกิ๊บเลยลาดยางนะครับแล้วก็ตีเข้าเสียมเรียบนะครับหรือเสียมราชห้าสิบโลก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบโล นะครับก็ถึงแล้วขากลับผมกลับทางปอยเปตจังหวัดสระแก้ว นะครับในหนังสือเล่มนี้ ก็จะบอกขั้นตอน นะครับการข้ามด่านอันนี้อยู่อยู่ด่านช่องจอมนะครับมีพาสปอร์ตประทับตาตมของไทยนะครับยื่นเรื่องตมไทย ว่าจะนำรถยนต์ข้ามแดนเขาออกเอกสารให้เรานะครับ เข้าด่านโอเสม็ดฝั่งกัมพูชานะครับจอดรถนะครับไปที่ป้อมประทับตาพาสปอร์ตข้ามแดนนะครับแล้วก็ขับต่อไปอีกประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับผมก็ชี้แจงไว้เพื่อจะแจ้งเรื่องนำรถยนต์เข้าประเทศกัมพูชาเสียคนละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็หลั่นล้าในกัมพูชาได้เลยใกล้ๆด่านก็จะมี คาสิโนนะครับไปนั่งกินข้าวที่นั่นได้นะครับสามสิบห้าบาทสี่สิบบาทราคาไม่แพง นะฮะ สภาพเส้นทางผมรายงานไว้หมดนะครับจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เจอแยกแยกกี่แยกนะครับทำลูกศรมาให้เรียบร้อยหมดนะครับท่านอ่านเล่มนี้แล้วท่านสามารถขับไปถึงเสียมเรียบกัมพูชาได้ นะฮะด้วยตนเองนะครับจะไปกับเพื่อนอีกคันก็ดีหรือจะไปบุกเดียวคันเดียวก็ดีผมก็ไปมาแล้วนะครับ เล่มนี้จำหน่ายราคาสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับ ท่านที่สนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับตาม line id ข้างล่างนอกจากนี้ก็ยังมีนี่ครับ ห้าเส้นทางขับรถยนต์ไปหลวงพระบางนะครับจำหน่ายอีกผมจำหน่ายมีหลายเล่มครับมีปีนังนะครับมีเมียนมานะครับตอนนี้ก็ทำไปแล้วทั้งหมดสี่ประเทศในการขับรถยนต์ท่องเที่ยว เอ อี ซี ด้วยตนเองนะครับสนใจสนับสนุนมาได้ครับสี่สิบบาทเท่านั้นนะครับย้ำนะครับสี่สิบบาทเท่านั้น